นะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ เขาใหญ่นะครับ เราจะไปเที่ยวไหนลูกวันนี้
เขาใหญ่
ไปไหนครับ
จะไปเที่ยวเขาใหญ่ครับ
ลองท้องก่อนค่ะตอนนี้ ข้าวเหนียวหมูปิ้งตอนเช้า
ครั้งที่แล้วเป็นสีทองครั้งนี้เป็นสีน้ำเงิน
พี่ชนก็มาขอตอนเนี่ยตอนอะไรนะทหารน่ะ
อาจะถ่ายให้เร็ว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 
เอานี่แหละอะถ้าถ่ายต้อง
ไปดูอะไรกันมาเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยถ่ายทีหลังไม่เป็นไร
โอ๊ยจำไม่ได้เลยใช่ปะ
สวัสดีครับ
ดูผอมลงนะนี่
อ่าฮะเนี่ยสองพวงเนี่ย
เออสองพวงเขา เอาแกตรวจให้คนอื่นเลยอ่ะ
แต่หนูไม่ร้อน
นับ1 ถึง 10นะ หนึ่งสอง
เดี๋ยวจำไม่ได้เรื่อง
เอาดิเอาดิ
อันนี้ผัดไก่เนี่ย ใช่ค่ะเขาบอกว่าไอสิ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ใช่ปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึกอ๋อถ้าใช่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 
ก็เหลืออยู่นะ โอ้ดูดีนะ
นี่แล้วเพื่อนจะเอาอะไร
ให้เราไปก่อนไหม
พูดดีๆนะกินอร่อยหรือกินสวย
เอาอะไรลูก คือแสดงว่าเรานี่ชอบกุ้งชุบแป้งทอดกันมาก
ไม่เราเสร็จแล้วไปกินได้
ตีไป
วางไว้
ชนะชนะชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวไปเล่น ตรงนี้ก่อนโอเคสั่งให้พี่อุ่นหน่อยเร็ว ไป อยู่บ้านทะเลาะกันตลอดแต่มาเที่ยวจะไม่ทะเลาะกัน
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ แล้วเราก็เจอกับ พายุนะครับ ก็เดี๋ยวดูแล้วครับว่ามันจะหยุดกันเมื่อไหร่ แล้วจะได้เล่นน้ำกันไหมนะครับ แล้วทริปนี้จะลงเอยยังไงก็เดี๋ยวต้องมาดูกัน ใช่ไหมลูก
ก็มาถึงแล้วเป็นพูลวิลล่าของเราเลยส่วนตัวนะคะ มีสองบ่อเลยนะ เป็นสายอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นตรงนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวมาดูชั้นบนกันนะคะ
โปอยู่เปล่าถามก่อนนะ
รีวิวมารีวิวนิดนึง ทำคลิปค่ะ ดูโอเค มาดูห้องนี้นะเข้ามาเลย ห้องแรกนะคะข้างบนนี้ก็คือนอนได้นี่เลยสองเตียงใหญ่ๆนี่
จะสวยมากอะไรเงี้ยแล้วอากาศจะเย็นสบายมากนะเขาบอก
โอเค นะคะเนี่ยค่ะ นี่เราก็มองลงไปเป็นที่ห้องเดียว ตายแล้วพิเศษสำหรับห้องนี้นะนี่ไง
มีเด็กลงอ่างห้องนี้มีเด็กลงอ่าง
นี่มากนะคะ อุ้ยด้านหลังก็เป็นภูเขาเดี๋ยวกล้องดูนิดหนึ่ง เนาะกิ๊บเก๋เหมือนกันนะคะสำหรับ ใครที่มาสองชั้นเลยชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน มีทีวีพร้อมนะคะนี่ครัวนะคะเขาก็จะมีตู้เย็นให้แล้วก็ มีจุดทำอาหารได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นเตา อันนี้ของก็จะวางรกๆนิดนึงเนี่ยมีขนมมาไว้เลยตั้งแต่แรกนะคะ ได้เลยได้วันนี้เราก็มี หมูกระทะมาด้วยนะคะ มาทำกันโอ้นี่ไงมีนักรีวิวของเรานักรีวิวรีวิวหน่อยเร็วรีวิวบ้านที่นั่งอยู่หน่อยเร็ว3คนเดี๋ยวยกให้3คนนี้เลย พี่องุ่นพาน้องรีวิวหน่อยเร็ว อ๋อ
นี่คือตู้
เพราะเดี๋ยวฝนตกเราจะไม่ได้เล่น
เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเล่นน้ำ อันนี้มีคาราโอเกะนะมุมคาราโอเกะ อันนี้เป็นอีกที่นอน
โอ้เสีย
อันนี้เป็นวิวสระว่ายน้ำ
เฮ้ยแดดออกแล้วน่าสวย
ใช่
เอาเดี๋ยวไปรีวิวสระว่ายน้ำต่อเหล้าเบียร์หกนองพื้นและไม่มีการเช็ดให้เรียบร้อย ปรับ 1,000 บาทนะครับผม โอ้โหนี่เจ้าภาพรวยเละเลยนะ หากมีแก้วแตกเศษแก้ว เศษอาหารหล่นลงสระ ปรับครั้งละ 1,500 บาทนะครับ หากอาเจียนนะครับ หรืออ้วกเนี่ยนะครับ ใส่สระว่ายน้ำปรับ 10,000 บาทนะครับ ดูแลบุตรหลานแล้วก็ดูแลตัวเราเองด้วยนะครับ ถ้าเมาแล้วก็อย่าไปอาเจียนในสระนะครับ ปรับ 10,000 บาทนะครับ ไม่อนุญาตให้
8 9 10เก่งมากเลย Give me high five, give me high five. อ๋อ Give me high five. มองกล้องมองกล้อง 9 20อู้11 12 13 4 5ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ขึ้นได้แล้ว อุ้ย เฮ้ยมาแล้วมีห่วงยางอีกห่วงยางอีก มันขึ้นมาได้แค่ตัวเดียวว่ะ
นี้เราไม่รู้เป็นอะไร
โอ้ยอยากกินไข่มากเลยอ่ะไม่รู้ทำยังไงดีอ่ะ
ให้แม่เอากินได้ไหมคะ
สั่งไข่มาได้ไหม หัวหน้าห้องได้ไหมคะหัวหน้าห้อง
โอเคค่ะ เอาเก้าอี้ไหม
เขากลัวดีไหมคะเลย
เอาอะไร เอาอะไรอ่ะเอวาอะไร
พี่ทำไมมันไม่
อ่ะ
ข้าวกินข้าวไข่เจียว
เออให้กิวด้วย
อร่อยยังไงอ่ะ
อร่อยดีอร่อยหน้าอร่อยหน้าอร่อยวิดีโอไงหน้าอร่อย
รู้ว่ารักแท้ มันไม่ไกลไม่ห่างเลย ไป ต่อให้นอนเสียได้ไป ดูหน้าตามองตัวเอง ส่องกระจกได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเปลี่ยน เรื่องของสองเฮา เป็นไปได้บ่ใจอายน้องไปบอก จังใดดอก มามาใครจะเปลี่ยนไปนะใครก็ไม่มาเจ้า
เรื่องจริงผ่านจอนะครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่นะครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ครับ
กำลังฝึกให้ลูกเล่นเล่นแบบว่า สังเกตนับเลขแล้วก็ดูดิซิว่าแบบ
เอ้ยเงินใครกระเด็นมานี่เมื่อกี้เตะ
เงินลูกเอาลูกหายหมดแล้วลูก
เก็บ นี่เงินของคนนี้นี่ นี่เงินของฝั่งนี้นี่ เงินของ
เก่งที่เนี่ยเก่งคณิตศาสตร์ทุกคน เราปลูกฝังมันตั้งแต่อยู่ในท้อง
เล่นกับพี่เอวาไหม
จนพอ เก่งทุกคน
ดูพี่เอวาก็ได้ช่วยพี่เอวาดูก็ได้
ภาษาอังกฤษไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคณิตศาสตร์เก่งทุกคน
มาช่วยแม่ดูก็ได้มา
ไปโรงเรียนครูถาม
พร้อมยังเอวา
เอวาว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเอวาบอกอยากเป็นเหมือนแม่ แม่เป็นอะไรลูกแม่เป็นเจ้ามือ
เอามามามา
เออเจ้า
พร้อมยัง
พร้อมพร้อม
เราเป็นเพื่อนกันลูก ความหมายของหนูคืออันนี้ใช่ไหมที่หนูคุยกับแม่ว่าพี่เป็นโบโบ
กิ้วเลยเหรอลูกเมื่อกี้เนี่ย
เพราะว่าลูกบอกว่า หนูจะไปหาแฟนต่างชาติค่ะ หนูจะไปทำตัวหนูให้ผิวคล้ำๆเหมือนกันแม่อ้อหนูยังขาวไปใช่ไหมคะลูก Thank you ใช่ไหมลูก
ไม่ออก
ให้อะไรอ่ะ
แล้วหนูต้องพูดว่าไงก่อนหนูจะให้แม่อ้อเตพูดภาษาอังกฤษว่า
Thank you.
บอกสิว่าชุดเราเป็นชุดอะไรชุดเหมือนกันใช่ไหมลูก เพราะว่าเราเป็น เที่ยวกับเพื่อน เที่ยวกับเพื่อน
เพื่อนกับเพื่อน
เที่ยวกับเพื่อน อือหือบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมลูก Give me high five เลย เราเป็นเพื่อนกัน five โอเค
แกงใช่ไหมลูก
เที่ยวกับเพื่อน
เหรอ กินมันก็ไม่มี
เนี่ย พอกินโอวัลตินหมดปุ๊บอ่ะหนูไม่กิน
อ่ะไป ไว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  เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
นี่แล้วเรารวมกันมีไหมอันสุดท้าย พี่พงษ์ให้แม่หน่อย เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วแม่เย็นจังของแม่เย็นไงถ่ายของแม่เย็นเหรอ แม่แล้วก็เดินหนีเลย
แค่ไอ้ข้างนี่เนี่ยแค่ผ่านหน้าเข้าที่นี้
อามาถ่ายด้วยนะตามมาถ่ายด้วยนะ
มีเพลงไหมน่ะกันหมุนตรงนี้แหละ
แล้วเราต้องทำไงดีไม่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 ทำท่าเดียวท่าเดียวท่าอย่างนี้
แค่นั้นแหละ อ้าว
จบแล้วเหรอ
ทำไมหมดเร็วจัง
แสดงว่าตั้งเวลาน้อยดิรอบเดียวรอบเดียวเฮ้ยรอบเดียวนะตารอบเดียวนะ
ให้การอยู่ก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่ได้เข้าเร็วเร็ว ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นมื้อนะคะ วันกลับแล้วนะ เราแวะมาหาอะไรอร่อยกินนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ร้านยุ้งข้าวนะคะก่อนจะกลับนิดนึง คนเยอะนิดนึงน่าจะอร่อย
ปูยัง
ฮะหลนปูยัง
หนึ่งสองสามค่ะ
คือได้แฟนคนอังกฤษ ไม่ได้แฟนอเมริกา เลยบอกว่าอเมริกา no
อ๋อ
วันนี้มารีวิวอาหารเลย ถ่ายมุมล่าง
โอเคโอเค มั่วละ 2 6 5
แต่หนูไปแกะที่บ้าน แต่หนูไปแกะที่บ้าน แกะสิ
ที่ไปที่นี่เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือว่าจริงๆก็อยากไปไกลอยู่นะ แต่ด้วยสภาพนะ
มันตอบโจทย์ใน
มันตอบโจทย์เรื่องของระยะทางที่เพื่อนที่แบบว่าไม่ต้องเดินทางไกลมาก แล้วก็ไม่ได้หยุดยาวมาก เราก็มาแบบสัก คืนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใกล้ที่สุดเดินทางไม่เหนื่อย ได้ใช้เวลา
ได้มาพักผ่อนเมามอยกัน
ใช่ได้เมาท์มอยได้มีเวลาที่แบบว่าไม่ต้องเหนื่อยกับการเดินทางก็เลยมองว่าเป็นที่เขาใหญ่
ไม่ใช่อ่ะจริงๆอ่ะคือเจี๊ยบเราอาบอกว่าฟ้าใสอยากมาเขาใหญ่
อ้าวเหรอ
ฟ้าใสคือตัวหลักเลยนะในการมาทริปเนี้ย ฟ้าใสบอกว่าไงบอกแม่ว่าไงคะ
มาเขาใหญ่
เออนี่แหละคืออำนาจ
สรุปแล้ว
อำนาจ
อำนาจ
มืดอำนาจมืดอยู่ตรงนี้
อำนาจมืดคือน้องฟ้าใสนั่นเองก็เลยมาเขาใหญ่
มีหน้าล่ะ
ผู้มีอำนาจสามารถ
แสดงว่าทริปหน้าจะต้องบอกฟ้าใสไว้เลยเดี๋ยว
ไปที่ไหนอะไร
แม่จะมาเป่าไว้ แม่จะมาบอกแม่อยากไปไหนแล้วหนูก็เป็นคนโหวตนะโอเคไหมคะ
อันนี้คือลูกไม่ออก
อืม
หลักๆก็คือ
มาเจอกัน
มาเจอกันอ้อกลับมาจากต่างประเทศ
เจอกัน
อ่า
แล้วก็ถามว่าอ้อจะกลับวันไหนแล้วธุระอ้อมีอะไรบ้างพอหลังจากแผนธุระอ้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็
แล้วก็ หาวัน
หาวันที่เหมาะกับทุกคนจริงๆแล้วค่ะ
ซึ่งเพื่อนก็โยนไปวันเสาร์ใช่ไหมวีคเอนหรือเปล่า
จริงๆนี้เออใช่เพราะวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าทุกคนว่างจะส่วนจะว่างเสาร์อาทิตย์อย่างนี้
อืม
นี่รู้ล่วงหน้า หลายเดือนว่าอ้อจะมาแต่ก็ยังไม่ได้ลง
อ่าไปกินร้านไหนอะไรอย่างนี้เราไม่มีแผนกันเลย
ยังไม่มี
ไม่
ไอ้ร้านไหนเนี่ยคือเมื่อวาน
เจ้าของเขาโยนมาให้ซึ่งเจ้าของที่วิลล่าเนี่ยน่ารักมากคือเขาก็อ่ะมาพักนี้ใช่ไหมคะที่กิน
คิด แนะนำ
เอาเลย
ที่ขึ้นชื่อตรงนี้ที่ไหนเปิดตรงไหนก็โยนมาให้เราซึ่งโยนมาปุ๊บเราก็เตะกลับ แล้วก็รับมาทันที
ใช่
แต่อาหารเนี่ยเอาส่วนตัวนะให้9 คะแนน
คะแนน 9อ่ะตาลให้เท่าไหร่
9หมดเลยว่าอร่อยต้มยำอร่อย
จาน
อร่อยแถม
ปากมา
พิซซ่า
ใช่
ตาลก็9
ปริมาณก็เยอะส่วนตัวนะ
เจ๊บอกว่าให้11เลย
เออให้ทะลุเป้ามาเลย
อ่าก็คืออร่อยแซ่บ
อร่อยแซ่บ
นะ
อร่อย
ไปถ่ายรูป
แต่ก็มีของแถมด้วยอันนั้นแหละคือสำคัญได้ของแถม
ถูก
อ่า
1,000 บาทแถม1อย่างนะคะไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ก็
อ่ะแล้วเมื่อวานเราได้แถมอะไร
ไม่ได้แถม2 อย่างพิซซ่ากับบิงชู
พิซซ่า
อ๋อพิซซ่ากับบิงชู
บิงซู
บิงชูอ่าโอเคโอเค
ซึ่งจริงๆแล้วก็จะมีเมนูเหมือนกันที่แถมแต่จำไม่ได้ว่าตัวไหนแต่ว่าลูกๆอยากกินพิซซ่าก็เลยเอาใจลูกๆเป็นพิซซ่ากับปิงซูให้ลูกๆกิน ซึ่งแม่ๆก็คือได้นิดนึงจากลูกๆมานิดนึงเหมือนกัน
อืมโอเคโอเค อ่าแล้ว เมื่อเราเห็นบ้านเนี่ยจากรีวิวใช่ไหมจากอินเทอร์เน็ต
ใช่
พอมาเห็นบ้านจริงๆแล้วเป็นไง
สวย
ดีสะอาด
สวยใหญ่ดี
ห้องดี จริงๆแล้วทางอินเทอร์เน็ตอะคือมันอีกหลังนึงนะที่เราดู
อันนี้มาพักผิดหลังเหรอ
จะกลับแล้วอ่ะ
จริงๆอะมันคืออีกหลังนึงแต่ว่าอ้อเป็นคนดีลไงเจ้าของบอกว่าหลังนั้นน่ะของเขาอะไม่ว่างก็เลยให้หลังของเพื่อนมาคือหลังนี้ซึ่งเป็นหลังสีขาวหลังนี้
อ่ะ
ซึ่ง
แต่ก็
มันก็ใหญ่ขนาดใหญ่เท่ากันแต่เตียงมันกว้างกว่า
อ่าโอเคข้างล่างนี่ใครนอนนะเมื่อคืนเนี่ย
ข้างล่างก็จะมี เย็นมีเจี๊ยบแล้วก็มีฟ้าใส มีพิสุทธิ์มีเอวาแล้วก็มีเจี๊ยบ
อ่าแล้วข้างบนฝั่งนู้นใครนอน
มีอ้อ
ก็มีอ้อ
อ้อ
เจี๊ยบ
ตาล
อาตาล
ทิพย์แล้วก็องุ่นนอน
เอวาเพราะว่าจริงๆอานอนข้างล่างที่คิดไว้แล้วก็ฟ้าใสคือถ้าจะเล่นน้ำคือก็
อ่า
ข้างล่าง
คือเจี๊ยบเนี่ยเขาพยายามจะอำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวที่มีเด็กเล็กเขาก็เลยเลือกที่นอนที่ต้องปีนขึ้นไปนอน
สตรีหญิงและสตรี
ใช่
คือเขาวิเคราะห์มาแล้วว่าจะได้ความสะดวกสบายที่สุด
จริงๆตอนแรกเอวามาถึงเอวาอยากจะขอนอนห้องหนึ่งนะ
อ่า
เอวากับพี่สุมีการจองห้องหนึ่งไว้ก่เลยมาถึงก่อนเพื่อนไงบอกไม่ได้ไม่
อ่า
อืม
ได้นี่ห้องน้องโพนี่
ก็คือเนี่ยต้องปีนขึ้นไปนอนแล้วจะได้ความสะดวกสบาย
ก็เลยเมื่อคืนโพนี่ก็เลยนอนข้างบนคนเดียว ปีนขึ้นไปนอนข้างบนคนเดียว
แต่ข้างบนมันเงียบไงเหมาะกับเด็กเล็ก
อ่า อ่า โอเคโอเคโอเคแต่เมื่อคืนนี้อาได้ VIP สุดเลย อานอนห้องใหญ่สุดในบ้าน
แอร์สองตัว
มาแอร์สองตัวแล้วที่เจ๋งมาแล้วนะไม่มียุงด้วยแต่มีแมลงวันสองตัว แม่งรบกวนทั้งคืน
อันนี้
ไม่รู้มันจะมาตอมอะไรนักหนาไม่เข้าใจชีวิต
เมื่อก่อนส้มตำไง
อันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะที่ไม่มียุงเพราะปกติมาเขาใหญ่กี่ครั้งมียุงเยอะมากอะไรนะเรากลัวยุงมาก
เออรีบปิดรีบปิด
แต่ว่าไม่ได้เตรียมยากันแมลงวันมา
อืม
ด้วย
มีแต่ยากันยุง
ใช่มันโอ้โหตอมแบบวุ่นวายมากเลยทั้งคืนพูดถึงนมเผือกหน่อยใครได้ชิมแล้วมั้ง
เออโอเค
เป็นยังไงบ้างอ่ะ
โอ้ย
คือเบื้องต้นแล้วตอนแรกที่ดูข้างนอกนะดูสีสันเนี่ยถ่ายรูปได้เยอะเลยเพราะว่ามันเป็นสีที่สวยแล้วก็เป็นแบบอยู่ตรงมุมไหนก็เป็นพ็อปได้แล้วก็อันที่สองคือ
อร่อย
ยาวละเริ่มยาวละเริ่มยาวละ
รสชาติ อร่อย
เอาสั้น
อร่อย อร่อย
โฆษณา
รสชาติอร่อย
ก็จะโฆษณาแบบว่าไปลงทีวีช่องเจ็ดนะไม่ต้อง
อ๋อขายอร่อยไหมลูก
อร่อยอร่อย
ได้กินทุกคนไหมได้กินทุกคนป่ะ
ทุกคน
อาก็กินนะ
แต่ว่าเอวาจะกินเยอะที่สุดหรอมั้ง
แต่มันเหลือหลายขวดแล้วนะในตู้เย็นนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วกินทุกคนจริงเหรอ
หมดแล้ว เอวาจะไม่สุดที่สุด
อ่าแต่อร่อยจริงอร่อยจริงเมื่อวานเนี้ยก็อร่อยจริงนะก็
ไม่เอาจริงๆสังขยาเนี่ยกินมาตั้งแต่ตอนที่บ้านละ
เรื่อง เออ
เคยกินมาแล้วแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเอามาเผื่อไม่ต้องมาเผื่อเพราะกินทั้งอาทิตย์ละสังขยาแล้วก็ยังบังคับให้กิน
สั้นๆสั้นๆสั้นๆสั้น
ซึ่งอร่อยถามว่าอร่อยไหมอร่อยเอาขนมปังจิ้มก็ได้แล้วที่บ้านอ้อไม่มีขนมปังซื้อขนมอะไรนะเลของอันละ5 บาทแล้วมาจิ้มกับสังขยา
นี่ก็ถามว่าอร่อยไหมก็ไม่ถามว่าจิ้มอะไรเออ
มันก็เก๋แบบนึง มันเป็น
โอเค
อ๋อจะบอกว่าเอาไปจิ้มกับอะไรก็อร่อย
แล้ว อ่า
ใช่หนึ่งแปดหนึ่ง
เจี๊ยบว่านะเราถามคำถามทีละคนดีกว่าว่าประทับใจอะไร
อ่า
จะได้นี่เพราะว่ามีแต่อ้อพูดอยู่คนเดียวกับการเนี่ยมันจะได้มีเพื่อน
เออ
อันนี้เพิ่งผ่านไป9 นาทีอยู่เลยนะ
พูดไม่เก่ง
ไม่อยากจะตัดยาวอยากตัดสั้นๆจะได้เอาไว้
อ่า อ่าโอเคอ่ะ
อ่ะ เริ่มจากคลิปเลย
สบายสบายชอบอะไร
อาถามเลย
ประทับใจอะไร
ประทับใจอะไรประทับใจที่ว่าได้อยู่กับเพื่อนค่ะแล้วก็ได้พาลูกมาเล่นน้ำแค่นั้นแหละ
อ่า
อ่ะอ้อพูดต่อสิอ้อ
อ๋อถามว่าประทับใจยังไงก็ประทับใจตรงที่เพื่อนไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะ <laughs> เพื่อนมันกลับมาแล้วมันก็มาเจอกันเนาะบางคนก็ตุเลงตุเลงกันมาแบบลางานมาแบบรีบๆอะไรเงี้ยแล้วก็ประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือร้านอาหารเซอร์ไพรส์มากเพราะส่วนใหญ่เจอร้านอาหารที่เขาแบบ
ยาวแล้วมึง ยาวแล้ว
สวยแต่แม่งรสชาติอาหารไม่อร่อยเลยแต่นี่มันคือรสมันโอเคแซ่บถูกปากแล้วก็
คนละ 15วิ 15วิ ตัดนะแค่
ห้องพัก โอเคค่ะคือทั่วๆไปคือประทับใจหมดเลยอะ
15วิ อันหนึ่ง
อ่า
ทุกอย่างอ้อได้พูดไปหมดแล้ว
ค่ะคนต่อไป
คือไอ้อ้อพูดกินเวลาหนึ่งไปแล้วไงโอเค
อ่า
เหมือนกันเหมือนกัน
หนึ่งโอเค อ่ะหนึ่งนิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดนึง
อ่ะ
ประทับใจที่ลูกไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
พาน้องคนนี้มาเที่ยวทริปแรกหรือเปล่า
คือใช่น้องนอนค้าง
ใช่ใช่
ทริปแรก
คืน
เป็นทริปแรกของน้องโพนี่นะค
ของน้องคนนี้
อ่
ะ
อยู่เบื้องหลังอยู่เบื้องหลัง
แล้วก็เขา happy ใช่ไหมเขาไม่ได้แบบร้องไห้เหมือนที่หนึ่งคิดรู้สึกอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ไหมลูก
เอาไปเย็นต่อ
ประทับใจไหมคะประทับใจไหมคะ
น้องโพนี่
อ๋อ
แล้วเขาเป็น
นะคะทริปแรก
เขา happy อ่ะแล้วก็เจอพี่ๆอือฮึ
happy โพนี่ happy แม่ก็ happy
อ่ะต่อต่อเจี๊ยบ
อ่ะ
อ้าวแต่เย็นก็
คิวต่อไปเลยครับ
ก็เหมือนกันค่ะประทับใจที่ได้เจอเพื่อนๆเจอลูกๆอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เล่นน้ำทั้งเช้าทั้งเย็นเลยสำหรับเย็นนะ โอเค
ทริปนี้มีคนไม่ลงน้ำด้วยนะ
มี
อ๋อไม่ได้ลงหลายคนค่ะ
โอเคอ่ะ
เราส่งกระแสจิตไป
เหรอ
หนูไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆแล้วหนูไปก่อนเลยแค่นี้แหละ
นั่นไงประทับใจเขาบอก โอเคไปแล้วค่ะแม่ค่ะลูกพูดแล้วค่ะ
ก็ประทับใจนะคะได้มาเจอเพื่อนๆปีหนึ่งได้เจอกันรวมได้หลายคนแล้วก็ ปีที่แล้วกับปีนี้เหมือนกันอย่างหนึ่งคือทางมา ปีที่แล้วเราก็หลง ปีนี้เราก็หลงค่ะ
แล้วหลงจุดเดิมไหม
มันหลงจุดเดิมโผล่มาที่เดิมค่ะ
มันทำให้ทริปมันตื่นเต้นไง
ใช่ทำให้ตื่นเต้นนะคะ แล้วปีหน้าหวังว่าจะไม่หลงนะคะ
แต่ปีหน้าไปไกลหน่อย
เดี๋ยวตาเนี่ยให้เจี๊ยบพูดแล้วกันเขาคุยกันทุกวันเลย
เอาแม้กระทั่งคืนนี้เรานอนกันกี่ทุ่ม
ตีหนึ่ง
พอคุยกันเรื่องความประทับใจแล้วเดี๋ยวให้เจี๊ยบพูดเลย
เอาอะไรเอาหน่อยนึงเอาส่วนตัวนะรอบนี้
พูดแล้วไง
คือมันก็มีเอาจริงๆตั้งแต่ย้อนรอยไป10 ปีที่แล้วนะขอเท้าความนิดนึง เรามีทริปแบบนี้แต่บางครั้งมันไม่ตรงกันใช่ไหมช่วงจังหวะที่ ช่วงจังหวะหนึ่งที่เจี๊ยบมีลูกเล็กตอนนั้นคือเอวาแบบเราอยู่กรุงเทพเนาะมันอยู่ไกลไม่เจอกันแต่เจี๊ยบมองว่ารอบเนี้ย มันอาจจะไม่ครบเพื่อนนะรอบนี้ขาดแอนขาดฝนแต่เจ๊ก็มองว่ามันก็ได้หนึ่งมาเพราะคราวที่แล้วที่ทริปนี้แล้วไม่มีหนึ่ง
น้องโพนี่
แล้วมีน้องโพนี่คือมันก็แบบว่าโอเคแบบเพื่อนก็ได้เยอะ
ไม่ได้มา
ได้เยอะ โอเคก็แบบถือว่า ประสบความสำเร็จที่ได้เจอเพื่อนครบเกือบจะทุกคนเนาะแล้วก็ ลูกๆได้เล่นกันสนุกสนาน มีสระว่ายน้ำมีวิวให้ถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ได้เมาส์มอยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนฝูงก็ happy ส่วนตัวก็เดี๋ยวมีทริปหน้าแน่นอน
โอเคอ่ะแล้วทริปหน้าอยากไปไหนกัน
ทะเล
หนูอยากไปทะเล
เอาอย่างนี้อันนี้ขอพูดเพราะว่าเย็นมาไกลกว่าเขา ทุกครั้งที่รวมตัวกันจะมาฝั่งนี้หมดเลยนะแต่ครั้งหน้าที่อ้อจะได้มาเนี่ยหมายถึงปีหน้าหรือว่าครั้งไหนก็ได้
พฤษภามาใหม่แล้วนะ
ครั้งหน้าขอไปฝั่งบ้านเย็นมากเนาะภาคตะวันออกนะคะมีที่เที่ยวเยอะแยะเลยไปนอนที่บ้านเย็นก็ได้ทำอะไรกินได้แล้วก็เราก็ออกไปเที่ยวกันคือมันอยู่ใกล้ใกล้ทะเลใกล้จันทบุรีทะเลก็มีเยอะแยะ แล้วก็ใช่ผลไม้แล้วก็ พวกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะอะค่ะ ขอ
จอง จองอีไฟจองอีไฟ
โอเคก็คือวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวมันจะถูกตัดต่อนะครับ แล้วก็เก็บไว้นะยาวๆไว้ดูเวลาเราแก่เฒ่าไปแล้ว นะครับ นะเวลาเราแก่เฒ่าไปแล้วเนี่ยเราก็จะหาแล้วแหละเราเริ่มจะย้อนหา อดีตนะว่าในอดีตมันเคยอะไรบันทึกอะไรไว้บ้างมีอะไรมาให้ดูมั่งนะเวลาที่ลูกเราเนี่ยเขาไปอยู่กับครอบครัวเขาแล้วเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วเนี่ย เราก็จะแสวงหาอะไรแบบนั้นนะครับโอเค